วันนี้จะมาแจก combo skill สู้ 4 ต่อ 1 ครับ combo skill เซตนี้ก็เป็นเซตที่ผมเล่น 4 ต่อ 1 แล้วเอาชนะได้บ่อยที่สุดนะครับคุณผู้ชมรวมไปถึงอัตราการเอาตัวรอดเนี่ยสูงที่สุดด้วยนะครับก็จะมี skill ของโอไลออนนะครับที่เอาไว้ป้องกัน damage ของศัตรูรวมไปถึงการตัดเลือดของศัตรูด้วยนะครับผมโดยจะมีไฮยาโตะนะครับที่ทำให้เรายิงแรงขึ้นศัตรูล้มไวขึ้นนะครับพอศัตรูล้มเนี่ยเราก็จะได้เป็น
Okay.
EP นะครับ skill ของมิเกลมาเพื่อเสริมให้โอไลออนนะครับใช้งานได้อย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมและยังไม่พอครับพอได้ EP เสริมมานะครับทำให้ตัวละครเราถึกด้วยตัวละครของจัสตินครับ2ตัว3ตัว4ตัวนะครับถ้าเรามีโอไลออนด้วยจัสตินด้วยนะครับเขาก็เอาลงยากอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ combo skill เซตนี้นะครับก็ถือว่าเป็น combo ที่สุดอีก combo หนึ่งนะคุณผู้ชมนะช่วยกันได้ดีมากๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัด combo skill เซตนี้กันแล้วกันนะครับแล้วก็มีคนให้สอนเล่น4ต่อ1ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปในคลิปกันเลยก็แล้วกันนะสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับแหมช่วงนี้ GM เอาของมาขายเยอะมากเป็นกิจกรรมใหม่นะครับไม่รู้กิจกรรมอะไรแหละแต่ถ้าทุกคนนะครับต้องการไอเทมตัวไหนไม่รู้จะเติมร้านไหนดีนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้าน PowerPay นะครับร้านนี้ตาเติ้ลการันตีคุณภาพเปิดให้บริการแล้วกว่า 7 ปีนะครับเติมถูกกว่าเติมเองเติมง่ายเติมไวด้วยนะครับที่สำคัญเปิดตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดครับคุณผู้ชมถ้าใครต้องการจะเติม add ไลน์ไปได้เลยครับ @PowerPay นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมแล้วก็ตอนที่ทุกคนเติมเนี่ยอย่าลืมใส่สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับผมจะได้มีผลงานนะฮะ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ครับอยู่ในเกมแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาจัด combo skill สู้4ต่อ1นะครับเซตนี้ก็เป็นเซตที่ผมได้ที่ 1 บ่อยที่สุดนะแล้วก็อัตราการเอาตัวรอดเนี่ยอยู่ได้ยาวนานที่สุดแล้วนะครับผมเล่น combo skill เซตนี้เนี่ยผมรู้สึกมั่นใจนะถ้าเกิดว่าได้ปืนที่ถนัดนะครับอย่างน้อยก็อยู่ได้นานแล้ววะอะไรแบบเนี้ยถ้าไม่ได้ที่ 1 ก็อยู่ได้นานได้หลาย kill อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีโอไลออนจัสตินไฮยาโตะแล้วก็มิเกลครับคุณผู้ชม combo skill เซตนี้ก็เอื้อกันได้ดีนะถ้าเรามี EP ของมิเกลเนี่ยเราก็จัสตินเราก็จะทำงานโอไลออนเราก็จะใช้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้แม่งเอ้ยมันลงก่อนผม ไม่มีนกเดี๋ยวลงเมืองนี้ก็ได้จำเป็นต้องใช้นาคน้อยนะครับคุณผู้ชมพันยาแล้วได้ EP เพื่อที่จะเสริมให้โอไลออนนะครับแข็งแกร่งขึ้นนะครับเวลาขาดน้อยๆเนี่ยเราพันยาเราก็
Okay.
EP ขึ้นใช้โอไลออนได้แล้วนะครับผมนะก็มีคนให้สอนการเล่นนะสอนการเล่น4ต่อ1เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าจะให้สอนทำไมเนี่ย <laughs> ไปเล่น 4-4 ไม่ดีกว่าหรอ 4-1 มันก็เล่นยากนะครับถึงแม้ว่าจะเจอคนไม่ค่อยตึงก็เถอะเราโดนลุมอะ ทุกคนอุ้ยมันยิงกันว่ะ นี่ไง อุ้ยกี่ตัวเนี่ย ดาวครับ ทำก่อนตัวไม่น่ามีปืน หลังกล้องครับ ผมบักไป หัวล้วนๆไม่มีตัวผสม มาดิ ก็ให้สอนเล่น C1 นะผมไม่ขอสอนแล้วกันขอแนะนำแนวทางการเล่นแล้วกันนะครับผมนะทำยังไงให้อยู่รอดได้นานที่สุดนะครับ1นะผมแนะนำ
Okay.
combo เซตนี้เลย combo เซตเนี้ยน่าเล่นสุดแล้วนะครับแล้วข้อ2นะครับคือเราต้องมี skill play ไม่ต้อง เก่งพิ้วอะไรขนาดนั้นนะขอแค่ยิงคมอย่างเดียวครับคุณผู้ชมยิงศัตรูให้ล้มไวที่สุดอะถ้าเล่น combo เซตนี้นะครับแล้วข้อ3นะครับป้องกันอย่าให้ศัตรูมาชิดได้ใกล้ๆหลายๆตัวนะทุกคนนะอย่างน้อยก็ให้มา2ตัวเงี้ยเราพอรับมือได้นะครับแล้วข้อที่4นะครับผมก็หูฟังครับคุณผู้ชมหูฟังเนี่ยสำคัญนะเอาไว้แยกเสียงเท้านะครับว่าศัตรูอยู่ทางไหนเราจะได้ระมัดระวังได้ถูกนะครับผมนะ พอเรารู้ว่าศัตรูอยู่ทางไหนเราก็ระวังได้แล้วมีตัวครับขึ้นบนปะมันน่าจะยังไม่เห็นเรานะไง อุ้ยวืดชิบหายมันเปิดวืดเฉยเลย ย่องเหรอเพื่อน ว้าวเดี๋ยวโดนหัว ผมเอาเลย อุ้ยโอ้โหมันจะกางแขนทำไม ผมคิดว่ามันไม่น่าตันนะมันต่ำแค่นี้เองเกือบแล้วไม่น่าเกือบหัวแตก ผมเอาเลยแล้วกันครับคุณผู้ชม อุ้ยมันโดดลง ปึ๊บ ตายมาดิ มาดิบอกไม่ทันขาดคำว่าหูฟังแม่งสำคัญเห็นไหมครับคือผมรู้เลยว่ามันโดดลงอ่ะคืออ่านเกมด้วยแล้วก็ฟังจากเสียงด้วยนะการอ่านเกมก็สำคัญเหมือนกันนะครับในการเล่นนะไม่ว่าจะเป็นทีมเต็มหรือว่า4-1 การอ่านเกมมันจะมาจากไหนก็จากประสบการณ์ของเรานี่แหละในการเล่นนะคุณผู้ชมเล่นบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็รู้เราอ่านทางคู่ต่อสู้อ่านเกมคู่ต่อสู้อะไรแบบนี้นะครับผมเอาอีก3ตัวครับที่มันลงก่อนเรามีเสียงครับคุณผู้ชม
Okay.
ไม่รู้มันได้ยินเสียงเราหรือเปล่าผมไปเอาเลยแล้วกันครับเดี๋ยวมันโทรตามเพื่อนมาเดี๋ยวชิบหายกันหมดนะครับผมต้องรีบเคลียร์ อุ้ยระเบิด ตามระเบิดเหรอ ปึ๊บ อุ้ยโทก้อนอ๋อนะโทก้อนอะ ว้าวอะไรยิงไม่ออกอะ ดาวมาดิอุ้ยลูกซองยาวกับลูกซองควงนี่มันเวลาใช้โอไลออนแล้วมันยิงไม่ค่อยออกนะไม่เหมือนโทก้อนเลยคุณผู้ชมขอใช้โทก้อนแล้วกัน
Okay.
โทก้อนมันยิงออกเลยนะครับผมมีตัวยิงไกลมานะเมื่อกี้ เฮ้ย มันมาแล้ว มาดิเพื่อนห้าวเหรอ ดูดไป ปึ๊บดูดไป หนีไปไหน หนีไปไหนห้าวดีนักวัยรุ่น โอ้โห ตามเลยครับ แม่งมาชาร์จผมเฉยนะปืนสลิงครับได้ปืนที่ต้องการละด่านทะเลทรายนี่ต้องมีเลยอะปืนสลิงอะทุกคนในยิ่งเล่นC1นะจำเป็นมากๆนะครับผม
Dominating.
อุ้ยมีตัว แม่งมันอยู่ตู้ชูป่ะมันชูไปหมดนั้นแน่เลย เดี๋ยวก่อนครับ เนี่ย อุ้ยตัวเนี้ยปึ๊บนี่แป๊บเดียวตาย
Unstoppable.
นึกไปลงเมืองอื่นแล้วทุกคน ดูศพมันก่อนครับนี่ไง ปงปง ดาว มาเว้ย
Rampage.
อะไรอะการระเบิดอะไรอะเมื่อกี้ เป็นไงการอ่านเกมนะคือแบบเมื่อกี้เนี่ยคือมันอยู่ตู้ปุ๊บผมรู้เลยมันต้องว่ามันต้องชุบเพื่อนอะ มันจะมีอะไรว่ามันอยู่ตู้อะใช่ไหม <laughs> จะมาเอาของฟรีเหมือนเราเหรอไม่น่าใช่ เพื่อนมันตายมันต้องไปชุบอยู่แล้วนะครับถ้ามันมีเหรียญ การอ่านเกมแม่งก็สำคัญนะทุกคนนะต้องอ่านเกมให้เป็นอ่านใจให้เป็นนะครับผมยิงก็มีจำกัดด้วย7 นัด วิ่งเข้าโดนไปเลยครับ วงก็บีบไปแล้วนะคุณผู้ชม วายชิบหายกูเยอะเกินไม่เอาแบบนี้ไม่เล่นแบบนี้ไม่เล่นทุกคนไปก่อนชี้ก่อน ว้าว เงยมันตามด้วย มาเลยจ้า มีปืนสลิงโชคดีจัดอุ้ยยังเห็นอีกเหรอ เนี่ย ไปละใครจะอยู่ก็อยู่เถอะผมไปละ เฮ้ย ไม่หลุดแมปสักทีอ๋อนี่ไง มาดิมาวัดดิเพื่อน มาวัดดิสกา3เนี่ยมีไฮยาโตะด้วย แต่มันหลายตัวนะทุกคน เข้าบ้านพันยาก่อนแป๊บนึง มันน่าจะมีอีก3ตัวทุกคนแล้วมันน่าจะมีมาชุบเพื่อนด้วย ตรงนี้แหละมันน่าจะวิ่งเข้ามาชุบเพื่อนเพื่อนมันตายไปตัวหนึ่ง นี่ไง ยิงไม่ได้คือวงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะถ้าวงต่อไปเราต้องรีบเข้าเลยนะครับวงแรงมาก ไปผมว่าผมไปก่อนดีกว่าปล่อยมันก่อนครับค่อยเจอกันไม่ใช่ต้องการอุ้ยมีตัวชุบ เหลือปืนสลิง1อันเอาไว้ขึ้นบ้านครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเล่นให้หมด ไป ทันไหม มันชุบเสร็จแล้ว นั่งทำอะไรไม่สาวน้อยมาดิ ทำไหมครับผมมีปืนสลิงขอปืนสลิง ปืนสลิงเราลูกหมดแล้วตอนนี้ คนแบบ24คนเลยคุณผู้ชม อุ้ยเราไปซื้อตู้นู้นดีกว่าตู้นู้นมีเกาะ4นะตู้นี้มีแค่เกาะ3โอเค ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับเข้าวงให้ได้มีตัวยิงอยู่ลงกันครับคุณผู้ชมแต่ว่าเป้าหมายของเราคือเข้าวง มาถึงวงนี้แล้วคือเราต้องเข้าวงไปรอในวงอย่างเดียวครับผมคุณผู้ชมไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะถ้าเรามา 4-1 นะครับถ้าเรามา 4-4 เนี่ยยังมีเพื่อนคอยแบบ ยึดวงให้อะไรแบบนี้
Okay.
ไม่น่ามีตัวว้าวจิบหายบอกไม่น่ามีตัวแบบ มันเอาผมเลยแล้วไกลๆไม่ยิงผมด้วยนะมันยิงใกล้ๆผมก็รอดดีแบบเนี้ย น่าจะอีกหลังนึงนะครับผมข้างบนปะนี่ไงมันค้านอยู่ ข้างบนแน่แบบนี้ เฮ้ยนี่ไง อุ้ยหยิบปืนผิด ปึ๊บ มันเห็นแวบๆว่ามีตัวมางี้ปะอุ้ยเสียงโซเนีย เสียงโซเนีย นี่ไง ลาดลาดลาดดีรออะไร บ้านหลังนู้นปะ แต่ว่าเราไม่เห็นมันนะครับ อุ้ยข้างบนนี้ก็มีเสียงนี่ไง นี่ไงดาว นี่มีปืนสลิงแน่นอน ขอ ลิงลิงนี่ไงโอเค ขึ้นบนก่อนครับขึ้นบนได้เปรียบ อุ้ยมีตัว โดนโดน ระเบิดไปกินเพื่อน ตายไม่รอดตายอย่างเลือดเย็น เฮ้ย ยังรอดอยู่เฉย เฮ้ยมันปักหมุดมันปักเข็ม
Killing spree.
มีเข็มด้วย เฮ้ย หายแล้วข้างบนมี เฮ้ยมีตัวโดดมา เนี่ย มาดิพ่อหนุ่มหมดตี้
Killing spree.
อ๋อนู่นไงไปนู่นแล้ว ผมเอาตัวนี้ก่อนครับเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเข้าวงยำบาก ตายนะ โอ้โห ตัวบนเงินรัดผม เข้าอย่างนี้ให้ได้ก่อน โอเค ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงได้เปล่าวะ เจ๊หัวแตกนะ เฮ้ยมันยิงได้นะเนี่ยทุกคน <laughs> หลบก่อน สลิงไปก่อนครับคุณผู้ชม นี่แหละประโยชน์ของมันฮะมันเดินทางทีเดียวได้ไกลไงเราวงบีบไปฝั่งนู้น
Okay.
นี่มันก็ยิงเราไม่เลิกอ่ะ ไป ว้าว เฮ้ย M60 แน่เลยฮะนี่ หายละไปก่อนจ้า อุ้ยมันโดดมาปะ ทางไหนทางนี้ ลงมายังวะ ไม่มีอ่ะอยู่ไหนอ่ะข้างบนเหรอ เป็นหนึ่งนะพันยาก่อนพวก ใจล่มๆ ข้างบน ว้าว ข้อหาทำให้ตกใจ ตายไป14คิวครับเอาเหลือตัวเดียว เอาที่หนึ่งใสๆครับแต่เกาะเราไม่มีเอ้ย ไหนวอนครับอยู่ไหนตัวหนึ่งตัวสุดท้าย อยู่ไหนของมันวะอ๋อนี่ไงมันโดดไป วู้ ระเบิดไปกินเพื่อน ป้าบันเฮา มันก็ระเบิดมาที่ผายวอลมีอันเดียว ปึ๊บ ปัญญาแป๊บใจเย็นขอเวลานอก ขอเวลานอก เฮ้ย มาดิมาดิก็มาดิ มาดันเหรอได้ มันวิ่งไป ดาวมาดิ โอ้โห เนี่ยหูฟังอ่ะ คือถ้าเกิดว่าหูฟังไม่ดีก็คงนึกว่าอยู่ตรงไอ้วอลที่มันดันมาใช่ไหมแต่ผมรู้ไงมันวิ่งไปนะครับผม แม่งอ่านเกมได้อ่ะ ดักยิงสบายๆหูฟังก็สำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกอ่ะความสำคัญแม่ง มีเยอะเหมือนกันนะครับในการเล่น4-1นะคุณผู้ชมนะ
Okay.
โอเคครับคุณผู้ชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย